สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์ Mirage นะครับแล้ววันนี้ครับทุกท่านครับเราก็จะเห็นว่ามีรถ Hyundai Staria เนี่ยนะครับมาโอ้โหมาติดตั้งกันต่อเนื่องเลยครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำชุดโปรโมชั่นกับที่สำคัญคือชุดแต่งนะครับที่เขาเรียกว่า ExecutiveLounge นะครับเอามาปุ๊บเนี่ยนะครับมีคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาติดตั้งต่อเนื่องเลยวันนี้ครับเรามีจอดถึง3คันนะครับเรามาดูคันแรกก่อน คันนี้ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้เนี่ยเป็นคันแรกในเมืองไทยครับทุกท่านที่ ดูไฟหน้าครับ เป็นแบบ LED ยาวเต็มนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานตามไฟหรี่นะครับเพื่อให้ตอนคืนวิ่งแล้วมันเท่ๆนะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่ผมชอบมากคือกระจังหน้าเนี่ยที่เขาเรียกว่า Executive แล้วเป็นสี Rose Gold ด้วยนะครับจริงๆตัวนี้มีทั้งสีเงินแล้วก็สี Rose Gold แต่ว่าที่เรานำเข้ามาคือสี Rose Gold เห็นไหมครับว่า เข้ามาดูกันเลยครับ ไม่ว่าเป็นไฟหน้า นะครับแบบ LED พิเศษดูกระจังหน้าครับที่เป็นสีแบบออกแบบทองแดงทองแดงหน่อยนะครับ อันนี้เราต้องติดตั้งในขณะที่เราต้องตั้งกล้องทำฐานชุดนี้นะครับ เมืองนอกนี่ไม่มีนะเราต้องมาทำให้ด้วยนะครับแต่บอกได้เลยว่าถอดและประกอบแล้วเรามีเครื่องเซตระบบเพื่อให้ระบบเป็นอย่างเดิมไม่มีที่ไหนทำได้นะผมบอกได้เลยตัวนี้ นะครับแล้วก็ไปถึงล้อแม็ก ครอบกระจกครับลองดูครับเป็นสีเนี่ยครับออกทองแดงทองแดงซึ่งถ้าไปดูรถทั่วไป นะครับลองดูเป็นสีดำธรรมดาเอง นะครับ โอเค เรามาดูกันครับว่าคันนี้ตอนนี้เป็นคันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่าก็จะติดไฟหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วคันนี้เนี่ย นะครับจะติดทั้ง เบาะ VIP แล้วผมให้ดูครับ มีทั้งระบบเสียงด้วย แล้วพื้นครับ พื้นเนี่ยก็ทำเป็นพื้นแบบลามิเนตลายหินอ่อน เห็นไหมครับตอนนี้รอเบาะมาใส่นะครับ แต่ว่าคันนี้ใส่ชุดโปรโมชั่นแล้วเดี๋ยวมาเข้ามาดูข้างในกัน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมถือกล้องให้อันนี้ก็คือ จะใส่เป็นจอ Android นะครับ เราทำฐานอย่างดีครับมีไฟ เห็นไหมครับมีไฟ เราทำฐานพิเศษให้ด้วยนะครับให้มันแข็งแรงแน่นหนาไม่กระเพื่อมไปกับหลังคาครับ แล้วเดี๋ยวปิดฟังเสียงกันนิดนึง ตอนนี้เราดูจาก YouTube อยู่นะครับทุกท่าน ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศให้ดู
ของฉัน ตลอดไป
นี่ฮะ
ได้ไหมเธอ
แล้วตัวนี้ก็คือเป็นจอ Android นะครับ ซึ่ง เราใช้สัญญาณเน็ตแล้วเราก็สามารถ เลือก หนังที่เราต้องการได้เลย
Design GR Sport สะกดทุกสายตา
นี่ครับ
New Fortuner GR Sport Raise your pride ambition.
โอเค ภาพชัดแจ๋วครับ เพราะเป็น Full HD ตัวดู
น้ำจิ้มบ๊วยอ
นี่ฮะ เพลง
บอกว่ารักเธอ
ไวด้วยครับ
ขอรักเธอได้ไหม
โอเคเดี๋ยวไปดูอีกคันดีกว่าครับว่าทำอะไรบ้าง
หากว่ายังไม่มีเจ้าของใจดวงนั้นอยากให้เธอมาเป็น
ครับทุกท่าน วันนี้ไฮไลท์คือเจ้าคันนี้นะครับ ผมจะให้ดูคันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะติดชุดโปรโมชั่น ซึ่งเป็นชุดที่เราทำมาสำหรับรถฮุนไดเลยครับ ชุดนี้ขายดีมากๆครับ ไม่ว่าจะใส่กับรถเนี่ยตอนนี้ทำตลาดรถฮาวาวคนชอบมาก แล้วตอนนี้เนี่ยเรามาดูแล้วก็สามารถใส่ในรถ Staria ได้ นะครับ เป็นแยกชิ้น Mercury R62 นะครับ หน้าหลัง นะครับ แล้วไฮไลท์ของมันก็คือเจ้า Bass Box DSP ตัวนี้ของ Mercury ครับ ที่เราเรียกว่า 5 ใน 1 นะครับ ตัวนี้โอ้โหขายดีมากเนี่ย ตอนนี้ของเนี่ยเกือบจะหมดแล้วครับ ชุดนี้เนี่ยใส่แทนหน้าหลังนะครับ เหมือนกับอย่างคันนี้แล้วคันนี้ที่ตะกี้ทุกท่านได้ยินไปนะครับ แล้วก็มี bass box ตัวนี้ ซึ่งการทำงานเนี่ยก็จะฟังอย่างที่เรารีวิวอันอื่นครับ สามารถจะฟังจากจอที่เป็น Android ได้นะครับ สามารถจะฟังจากมือถือเราได้ แล้วก็มีทั้ง รูปแบบของ crossover EQ Time Alignment ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ คันนี้มาแล้วเนี่ยเขายัง damp ทั้งคันนะทำคอนโซลกลางนะครับ แล้วไฮไลท์คันนี้คือเปลี่ยนนี่ครับ โฉมหน้าเป็นแบบนี้เลย นะครับ อยากให้มาดูใกล้ๆครับว่าเมื่อกี้ผมบอกทำไมถึงทำพิเศษกว่าคนอื่น ทุกท่านเห็นไหมครับว่ากล้องบันทึกหน้าเนี่ยของกระจังหน้ารถรุ่นนี้ มันเป็นแบบนี้ นะครับ ที่นี่เท่านั้นครับ ทุกท่านที่เราดัดแปลงแล้วก็ทำมาเป็นอย่างนี้ ชิ้นนี้เราทำขึ้นเองครับทุกท่าน งานเนียนกริบเลยครับ ผมบอกได้เลยว่า อันนี้แหละที่การทำตรงนี้เข้ามาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำเองจริงๆเรายังไม่รู้ว่ารถคันนี้ทำยากแค่ไหนนะครับแล้วมาดูครับคันนี้กำลังติดตั้งอยู่ ตอนนี้เห็นไหมครับทุกท่านรื้อพื้นหมดแล้วกำลัง damp คันนี้ damp ทั้งคันครับ damp พื้นไฮไลท์ damp หลังคา เราทำคลิปไปแล้วนะครับว่า damp แล้วเนี่ยมีผลกับรถรุ่นนี้ขนาดไหนผมบอกได้เลยว่าประมาณ ถ้าจำไม่ผิดลองกลับไปดูคลิปครับคือ ผมจำได้ว่าประมาณ5เดซิเบล ถึง10เนี่ยประมาณนี้ซึ่งมีผลมากครับกับรถรุ่นนี้นะครับขณะรถวิ่ง ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่จะรู้เลยว่า ถ้าไม่ damp นะวิ่งแล้วเนี่ยมันก็แก๊กก็แก๊กขนาดไหนแต่ถ้า damp แล้วความสงัดมาเลยแล้วผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือลำโพง นี่ครับนี่คือลำโพงเก่าของเจ้า Staria คันนี้แกะออกมาแล้วด้านหลังตรงช่องนั้นเห็นไหมนี่เห็นหน้าลำโพงครับอลูมิเนียมกรวยกระดาษธรรมดาเท่านั้นแล้วที่สำคัญนะครับไม่มีเสียงแหลมนะครับคันนี้ด้านหลัง ไม่แปลกครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้ฟังแล้วมันจะทึบๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะ save ต้นทุนกับการใส่ลำโพงอย่างนี้ครับก็คันนี้ครับติดครบเซตครับ โอเคแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับคันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวให้ดูทั้งคันว่าทำไปเป็นยังไงครับทุกท่าน แต่ว่าถ้าใครที่ สนใจนะครับจะเห็นว่าเรานะครับเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็ทำเจ้ารถ Hyundai Staria เนี่ย ทำการวิเคราะห์นะครับทั้งโฉมหน้านะครับทั้งงานติดตั้ง ทุกอย่างนะครับเน้นของคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญคือคำนึงถึงการใช้งานจริงครับทุกท่านครับ ใครที่สนใจแล้วใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็สอบถามมาได้ครับที่ MirageAudio นะครับโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ใช้รถ Hyundai นะครับแล้วก็สนใจสอบถามมาได้ครับที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ